ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Life เอส จี ค่ะสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาปวดเมื่อยเรื้อรัง ออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือใครกำลังเจอปัญหาเรื่องความอ้วนน้ำหนักเกินต้องฟังไลฟ์นี้ให้จบเลยนะคะ
ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพอเราเริ่มมีอาการปวดหลังปวดข้อปวดเข่า เดินเหินไปไหนก็ไม่ค่อยสะดวกการใช้ชีวิตก็ลำบากเหลือเกินค่ะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่บอกว่าเริ่มอ้วนนะคะ อันนี้นะคะน่าเป็นห่วงมากๆ อันตรายมากเลยค่ะน้องแซน
ใช่เลยค่ะพี่ตี้ วันนี้เราจะมารู้จักกับนวัตกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ทั่วโลกยอมรับ และมีงานวิจัยรับรองค่ะว่าสามารถฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกายได้ รวมไปถึงเผาผลาญลงลึกสู่ชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อ กับนวัตกรรมตู้อบฟาอินฟราเรดจากแบรนด์ เอส จี ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตู้นี้นะคะ มีตู้นี้ตู้เดียวครบจบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณสุขภาพนะคะ และก็เรื่องหุ่นด้วยค่ะ ดังนั้นมีไว้ที่บ้านดีค่ะ
เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือออกกำลังกายหนักๆและรู้สึกอยากจะฟื้นตัวไวๆนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยตู้อบ เอส จี ของเรารุ่น The Wisdom เขาใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ จะเล่นมือถือไปด้วยดูทีวีไปด้วยก็สบายมากเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าคุณไม่ต้องไปซื้อคอร์สลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนราคาแรงๆนะคะ หรือว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่ต้องการอยู่ไฟก็สามารถใช้ได้ หรือใครที่บอกว่าช่วงนี้กำลังจะเป็นเจ้าสาวนะคะ และอยากจะสวยในวันสำคัญ นี่เลยค่ะ มีตู้อบ เอส จี ตู้นี้รุ่นเดียวครบจบแน่นอนค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะพี่ตี้ และที่สำคัญนี่คือการกลับมาครั้งใหญ่ของแบรนด์ เอส จี รุ่นใหม่ล่าสุด The Wisdom นวัตกรรมอินฟราเรดและแสงบำบัดที่ขายดีอันดับหนึ่งในไทยตอนนี้เลยค่ะ และสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เราสองคนก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแจกให้ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
มาค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้หลายคนต้องสงสัยอย่างแน่นอนค่ะ ว่าตู้อบ เอส จี ที่มาพร้อมกับระบบอินฟราเรดเนี่ยมันคืออะไรทำงานยังไง และทำไมถึงฮิตใช้กันทั่วโลก วันนี้ค่ะเราสองคนค่ะจะมาเผยความลับให้ฟังกันตรงนี้เลยค่ะ
ระบบในตู้อบ เอส จี นะคะ จะเป็นเทคโนโลยีฟาอินฟราเรดค่ะ ซึ่งจะเป็นคลื่นจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ คลื่นความร้อนนะคะ จะซึมลึกเข้าสู่ชั้นใต้ผิวหนังลึกถึง สอง นิ้วเลยค่ะ เซลล์ใต้ชั้นผิวก็จะเกิดการสั่นสะเทือน กระจายถึงโมเลกุลของเหลวในร่างกายค่ะ คราวนี้การสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะทำให้อนุภาคแปลกปลอมที่เกาะอยู่นั้นหลุดออกออกมาเป็นเหงื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งมันดียังไง มันจะสามารถช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ เผาผลาญไขมันได้ หกร้อยถึงเก้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ รวมไปถึงลดการอักเสบของกล้ามเนื้อด้วย และนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มภูมิคุ้มกันดีท็อกซ์ของเสียด้วยนะคะ และที่สำคัญสาวๆค่ะ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทางแบรนด์ เอส จี ของเขานะคะ ได้วิจัยกันอย่างละเอียดค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าได้ความปลอดภัยนะคะ และก็ได้ผลจริงค่ะ เพราะว่านวัตกรรมนี้นะคะ ทั้งคลินิกเสริมความงามค่ะ และก็โรงพยาบาลชั้นนำต่างพากันใช้ จนเกิดมาเป็นตู้อบอินฟราเรดแบบนี้ ที่เราสามารถเข้าไปอบนะคะ และก็พวกเส้นที่มันตึงๆก็จะคลายค่ะ ให้ความสบายตัวนะคะ และแน่นอนนะคะว่าตัวนี้ยังสามารถที่จะสลายไขมันส่วนเกินค่ะ เพียงแค่วันละ สามสิบ หรือ สี่สิบห้า นาทีก็จะได้หุ่นแบบนี้เลยค่ะ
อย่างที่เห็นกันเมื่อสักครู่นะคะว่า Far Infrared สามารถช่วยเราได้ในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับคนที่น้ำหนักเกิน เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาอยากออกกำลังกาย หรือออกกำลังกายไม่ได้ และที่สำคัญเหมาะกับคนที่อยากดูแลสุขภาพแบบง่าย ๆ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่บอกว่าทำงานหน้าจอคอมทั้งวันไม่ค่อยได้ขยับตัว หรือเป็นคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการอยู่ไฟค่ะ แต่ไม่อยากเสี่ยงจากไอน้ำแบบเดิมๆค่ะ รวมไปถึงนะคะใครที่มีอาการเส้นยึดเท้าชา และก็ผู้สูงอายุค่ะที่ต้องการกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือด ก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้ได้ทุกวัยเลยนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วัยรุ่นยันคุณตาคุณยาย ใช้ได้ทั้งครอบครัวคุ้มมากๆเลยค่ะ
อุ๊ยน้องแซนคะได้ยินว่าตู้อบรุ่นนี้เนี่ยพิเศษกว่ารุ่นอื่นในไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าตู้อบรุ่น The Wisdom นะคะ นอกจากเขาจะมี Far Infrared แล้วเนี่ย เขาก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Red Light Therapy นั่นเองค่ะ หรือแสงสีแดงบำบัดนั่นเองพี่ตี้ ซึ่งเขาถูกตีพิมพ์ในนิตยสารทั่วโลกเลยนะคะ และได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ว้าวไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วแสงสีแดงที่ช่วยบำบัดเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรได้บ้างคะ
นี่เลยพี่ตี้เขาช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะสำหรับสาวๆที่อยากมีคอลลาเจนนะคะ ลดการอักเสบของผิวค่ะ ลดเลือนริ้วรอยผิวกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โฮงั้นแปลว่าตู้อบรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อแค่สุขภาพยังได้ทั้งเรื่องผิวพรรณความสวยด้วยและรวมไปถึงตัวนี้ค่ะก็มีในส่วนของแสงสีแดงนะคะที่ช่วยซึมลึกลงสู่ชั้นใต้ผิวหนังค่ะได้ถึง แปดถึงสิบ มิลลิเมตรเลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าไม่เป็นอันตรายนะคะปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าได้รับการรับรองจากสถาบันเรียบร้อยค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพหรือผิวพรรณนะคะ นี่เลยค่ะ ตู้อบ เอส จี รุ่น The Wisdom ค่ะ
แล้วสิ่งที่มาพร้อมกับหุ่นสวยผิวสวยนะคะนั่นก็คือความสบายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะได้อบไอน้ำตู้ตู้หนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตั้งหม้อนะคะเสียบปลั๊กรอน้ำเดือดนะคะโอ้โหนานมากค่ะน้องแซน
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นตู้อบอินฟราเรดนะคะ นวัตกรรมใหม่ของเราเนี่ย แค่กางแล้วปลั๊กก็เข้าอบได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ และคือตู้อบไอน้ำแบบเก่าเนี่ย เขาก็จะใช้หม้อต้มใช่ไหมคะ พอนั่งนานๆแบบนี้ก็ไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่าไอน้ำมันก็จะเข้าหน้าเข้าตาเข้าจมูก หายใจไม่ออกเลยค่ะ ซึ่งปกติไอความร้อนจากไอน้ำทั่วไป จะไม่สามารถลงลึกถึงชั้นไขมันได้ จะอยู่ตรงแค่ชั้นหนังกำพร้า มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆได้ชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะ
แต่ถ้าเป็นตู้อบฟาอินฟราเรดของเรานะคะตัวนี้ก็จะลงลึกไปสู่ชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันทำให้เผาผลาญไขมันได้จริงค่ะช่วยคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะคะและก็ลดปวดตามข้อได้จริงค่ะ
แล้วเราสามารถเข้าอบได้ทุกวันไหมคะ
ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะไม่เป็นอันตรายแน่นอนปลอดภัยแน่นอนค่ะใช้ได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นนะคะก็จะเห็นผลที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะน้องแซน
สุดยอดเลยค่ะพี่ตี้ เพราะถ้าเป็นเครื่องอบไอน้ำแบบทั่วไปนะคะ ไม่สามารถอบได้ทุกวันมันไม่ไหวหรอกพี่ตี้ เพราะว่ายิ่งเราอบมันก็จะยิ่งผิวแห้ง ยิ่งร้อนมันก็จะยิ่งแห้ง ปรับความร้อนก็ไม่ได้ด้วยค่ะ
อุ๊ย แต่ว่าตู้อบ เอส จี ของเรานะคะ รับรองว่าปลอดภัยนะคะ การันตีคุณภาพรับรองมาตรฐานระดับสากลเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีเลขที่จดแจ้ง อย. ทุกรุ่น ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะน้องแซน
มั่นใจได้เลยค่ะว่าแบรนด์ เอส จี ของเราคัดสรรคุณภาพดีๆมาให้ทุกคนอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะเข้าตู้อบกันจริงๆให้ทุกคนดูเลยค่ะ ว่า The Wisdom ของ เอส จี ของเราเนี่ยใช้งานง่ายแค่ไหน
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปอบกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าตู้อบ เอส จี นะคะ รุ่น The Wisdom ของเราเนี่ยพิเศษยังไงมาฟังก์ชันครบครันแบบไหน เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นนี่เลยค่ะ จะเป็นระบบฟาอินฟราเรดนะคะ จะอยู่ทั้งซ้ายขวาและด้านหลังเลยค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแสงสีแดงบำบัดด้วยค่ะ ก็คือ Red Light Therapy นั่นเอง ซึ่งเป็นเจ้าเดียวในไทยด้วยที่นำแสงสีแดงบำบัดมาใช้ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของกระตุ้นคอลลาเจน ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ
โอ้โห ทุกคนค่ะ ฟังแล้วเนี่ยอยากเข้าไปอบเลยค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะทุกคน เพราะเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ฟังก์ชันเราจัดเต็มจริงๆนะคะพี่ตี้ ยังมีแผ่นอินฟราเรดสำหรับเท้าที่ทำมาจากแร่ถึงสองชนิดค่ะ ได้แก่หินหยกและทัวมาลีนนั่นเอง ทั้งสองเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการช่วยขับพิษนั่นเองค่ะ ฟื้นฟูร่างกายภายในบอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆค่ะ แล้วที่ภูมิใจนำเสนอเลยก็คือฟังก์ชันรีโมทตัวใหม่มาอีกสองฟังก์ชันค่ะพี่ตี้ ทั้งปุ่ม Muscle Care สำหรับคลายปวดกล้ามเนื้อข้อเข่า และปุ่ม Fat Burn เร่ง burn ไขมันส่วนเกินค่ะ
โห มีโหมดฟังก์ชันเฉพาะด้วยดีมากๆเลยค่ะน้องแซน
ถูกต้องเลยค่ะพี่ตี้ ตอบโจทย์ทั้งสายสุขภาพและคนที่อยากลดหุ่นเลยค่ะ และฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันที่สาวๆต้องร้องกรี๊ดเลยค่ะ เพราะว่าเซตนี้เขาแถมหมวกมาให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่นั่งอบอยู่เราก็ใส่หมวกแล้วก็มันทำสปาผมได้ด้วยนะทุกคน มันสามารถถอดออกมาซักได้ด้วยเลยนะคะ
โอ้โห น้องแซนดีมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งอบผมด้วยอบตัวด้วย แต่เวลาเราเข้าไปอบค่ะ เราอบเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะ ดังนั้นเก้าอี้ด้านในก็ต้องสำคัญใช่ไหมคะน้องแซนค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นเก้าอี้ที่ไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารุ่น The Wisdom ของเรานะคะ เป็นเก้าอี้ตัวใหญ่หนานุ่มแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดนั่งนานๆคือไม่รอดแน่ แต่ตัวนี้คือนุ่มนั่งเพลินรองรับหลังได้ดีมากไม่เมื่อยเลยค่ะ ส่วนบ้านใครที่ปูพื้นไม้ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเซตของเราเรามีพรมปูรองตู้กันความร้อน กันพื้นไม้สวยๆของทุกๆบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าพรมก็สามารถปกป้องพื้นไม้สวยๆของบ้านได้ค่ะ
อันนี้คือใส่ใจสุดๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าลูกค้าเนี่ยที่ใช้หลายบ้านเนี่ยพื้นไม้ไม่พังแน่นอนค่ะ และที่ตี้ชอบสุดๆเลยนะคะ ด้านในค่ะเขาจะมีพรมกันลื่นค่ะ เพิ่มความปลอดภัยบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ และยิ่งหลายๆบ้านเนี่ยเขาอบกันเป็นครอบครัวเลยพี่ตี้ ดังนั้นการมีพรมกันลื่นเนี่ยมันมีไว้อุ่นใจที่สุดค่ะ ปิดท้ายด้วยระบบที่หลายคนต้องว้าวแน่นอนค่ะ กับปุ่มไอออนกดเพื่อเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ภายในตู้ระหว่างอบได้ แล้วพอหลังจากอบเสร็จเนี่ยระบบฆ่าเชื้อโรคในตู้มั่นใจว่าตู้สะอาดจริงๆ
ครบมากเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งสุขภาพดี แถมยังปลอดภัย มาพร้อมกับมาตรฐานเต็มเหนียวขนาดนี้ วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นจากปกติราคา สามหมื่นสองพัน บาท ก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเลยค่ะ เพราะเซตของเราเนี่ยเราแถมฟรีนะคะ ในส่วนของผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าคลุมผมแล้วก็นี่เลยเป็นผ้าคาดผมค่ะ บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้เลยตั้งแต่แกะกล่องค่ะ
แถมเพิ่มอีกนะคะ แถมกระเป๋าใบพกพาที่สามารถพกไปตั้งได้ทุกที่ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีเจลเร่ง burn ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ทาน้องลงไปในส่วนที่เป็นเซลลูไลท์นะคะ น้องก็จะช่วยเร่ง burn ได้เร็วขึ้นอีกค่ะ และครีมทาผิวตัวนี้นะคะ ก็สามารถทาหลังจากอบเสร็จได้เลย ผิวเราก็จะเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ เซตนี้เราแถมให้ไปเลยทั้งเซตค่ะ
รวมทั้งหมดนี้นะคะ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมให้ไปเลยฟรีๆค่ะ
คุ้มมากค่ะ แต่ยังไม่พอแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรามีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยค่ะ หรือใครอยากจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนผ่านบัตรเครดิต ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
ถ้าใครกำลังเล็งอยู่นะคะ ห้ามช้าเลยค่ะ เพราะโปรโมชั่นนี้ในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะ คุ้มเกินต้าน
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ตี้ของเราเข้าไปอยู่ในตู้อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ตี้
อุ้ยน้องแซนบอกก่อนเลยนะว่าในนี้นะคะเก้าอี้นุ่มแล้วก็เก้าอี้ใหญ่มากคือนั่งสบายมากเลยที่สำคัญตอนนี้เริ่มรู้สึกอุ่นๆมาละเริ่มร้อนๆแต่อีกสักพักอะเหงื่อน่าจะออก
มาละ อ่า นี่เลยตู้เนี้ยเขาบอกว่าร้อนเร็วมาก บอกเลยว่าถ้าเหงื่อออกเนี่ยมันจะเป็นการขับสารพิษหรือดีท็อกซ์สารพิษจากร่างกายออกมานี่เอง แต่ถ้าสมมุติของใครเหงื่อไม่ออกนะคะ ก็จะถือเป็นการอุดตันเนาะ แต่ซึ่งถ้ามันเหงื่อออกมันจะดีกว่า
อื ม
เพราะมันถือเป็นการขับสารพิษต่างๆออกมานะคะ มันจะทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นเปล่งปลั่ง เดี๋ยวพี่ตี้ออกมาเนี่ยเปล่งปลั่งแน่นอน
จัดไปเลยค่ะน้องแซนค่ะน้องแซนและที่ขาดไม่ได้เลยนี่เลยค่ะปุ่ม Fat Burn ค่ะน้องแซนนี่พี่ขออนุญาตกดนะ
เลิศเริ่มเลย
เนี่ยแหละปุ่ม Fat Burn เนี่ยแหละที่เขาจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึงตั้งเก้าร้อยแคลอรี่ในสามสิบนาท
โอ้โห
ี
เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือตัวอุณหภูมินั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะตี้ตั้งไว้ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า องศาค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยเร่ง burn แบบเต็มประสิทธิภาพเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ตี้ หรือถ้าใครที่อยากผ่อนคลายเบาๆนะคะ นี่เลยตั้งไปเลย สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนั่นเอง เป็นการผ่อนคลายลดปวดเมื่อยนะคะ หรือใครที่ตั้งไว้ที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศานะคะ จะเป็นการเร่ง burn เบาๆค่ะพี่ตี้ เป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้ช่วยนอนหลับดีขึ้นค่ะพี่ตี้ และนอกจากนั้นใครที่ตั้งอุณหภูมิที่ ห้าสิ สิบห้าถึงหกสิบห้า เนี่ย ก็จะเป็นการขับสารพิษนะคะ ลดเซลลูไลท์และกระชับสัดส่วน หรืออย่างที่พี่ตี้ตั้งเลยค่ะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ย เขาจะเป็นการ burn ไขมันลดปวดข้อเรื้อรัง ขับสารพิษได้อย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มือเท้าชาบ่อยๆนะคะที่อยากจะแนะนำนี่ค่ะโหมด Foot Care ของเรานะคะโหมดนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาจะมีแผ่นอินฟราเรดที่อยู่ตรงเท้าเรานะคะมาพร้อมกับแร่หินหยกนะคะและก็แร่ทัวมารินนั่นเองค่ะที่ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดได้ดีมากๆค่ะและที่สำคัญนะคะน้องแซนค่ะบอกเลยนะคะว่าปุ่มกดของเขาเนี่ยใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะตัวหนังสือเนี่ยชัดเจนมากๆเลยถูกใจอ่ะใครที่บอกว่ามีผู้สูงอายุที่บ้านก็คือใช้ได้แบบง่ายดายเลยค่ะน้องแซน
ง่ายจนคุณแม่ที่บ้านใช้ได้เลยนะคะ ง่ายสะดวกสบายและปลอดภัยสุดๆค่ะ
น้องแซนค่ะและเห็นด้านหน้าตรงนี้ไหมคะเขาจะมีกระเป๋าค่ะเอาไว้เก็บรีโมทก็ได้เก็บสมาร์ทโฟนมือถือได้หมดเลยสะดวกสบายแล้วก็เราก็นั่งอบแบบนี้สวยๆรอความ burn จากตู้อบของ เอส จี เลยค่ะ
ซึ่งใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังลังเลอยู่บอกเลยว่าคุณกำลังพลาดโอกาสในการดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัว อย่างที่พี่ตี้ถือป้ายเลยนะคะ จะเปรียบเทียบให้ดูเลยอย่างเช่น เล่นโยคะเนี่ย burn ไปแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ ว่ายน้ำ burn ไป สองร้อยยี่สิบ ปั่นจักรยานเร็ว burn ไป สามร้อย ค่ะ
ใช่ค่ะน้องแซนแต่ว่าถ้าเรานะคะมีตู้อบนะคะ เอส จี ค่ะรุ่น The Wisdom รุ่นนี้นะคะบอกเลยนะคะว่า burn ได้เยอะมากๆเลยค่ะสามสิบนาทีนะคะได้สูงสุดถึงตั้งเก้าร้อยแคลอรี่เลยค่ะไม่ทรมานด้วยน้องแซน
เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือว่าไม่สามารถออกกำลังกายได้ หรือพยายามลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักไม่ลงก็ตามนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆเลยค่ะ โหพี่ตี้เป็นไงบ้างคะไหนดูเหงื่อหน่อยสิคะ
โอ้โหน้องแซนไม่อยากจะบอกว่า
โอ้
อันนี้คือนั่งแค่สามสิบนาทีนะเนี่ย burn แบบสุดนะน้องแซนในเรื่องของความ
burn มาก
burn นะคะหรือว่าความปลอดภัยการใช้งานง่ายนี่คือโนหนึ่งน้องแซน
ต้องยกให้เขาเลย
ถูกต้องค่ะ
มีกันหนึ่งบ้านต่อหนึ่งเครื่องไม่ได้แล้วต้องคนละเครื่อง
ไม่ได้ห้ามแย่งนะ
ห้ามแย่ง
ถูกต้อง
โอเค
น้องแซนคะรู้ไหมคะว่าลูกค้าเนี่ยกลับมารีวิวกันเยอะมากๆเลยค่ะลูกค้าบอกว่าหลับสบายขึ้นนะคะลดอาการปวดเมื่อยได้เยอะมากๆเลยที่สำคัญก็คือใช้กันได้ทางบ้านบางคนที่บอกว่าโอ้โหแย่งกันอบกับตู้ เอส จี รุ่นนี้เลยค่ะดีมากๆเลยค่ะน้องแซน
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แล้ววันนี้พิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามีโปรลับสำหรับคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะ
ครบมากเลยค่ะทั้งสวยทั้งสุขภาพดีแถมยังปลอดภัยมาพร้อมกับมาตรฐานเต็มเหนียวขนาดนี้วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นจากปกติราคา สามหมื่นสองพัน บาทก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะเฉพาะคนที่ดูไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตู้อบอินฟราเรด เอส จี รุ่น The Wisdom ของเราเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าสั่งตอนนี้จะลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียง หนึ่งห หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
และยังไม่หมดนะคะ ยังสามารถที่จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนค่ะ ผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้ด้วยค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เรายังได้ของแถมสุดพิเศษแบบครบเซตเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ของแถมแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ น้องแซน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ เจลเร่ง burn โลชั่นค่ะ แผ่นรองตู้นะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ หมวกรวมไปถึงที่คาดผมด้วยค่ะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมให้ไปเลยฟรีๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สิบ ท่านแรกค่ะ ที่สั่งผ่านไลฟ์นี้เท่านั้นค่ะ
รีบพิมพ์รับโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแชทนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทักกลับไปแจ้งรายละเอียดค่ะ
อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดค่ะ อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ นอกจากโปรเด็ดๆนะคะ และก็เรายังสามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ด้วย ที่สำคัญค่ะ สามารถผ่อนผ่านบัตรนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนเลยค่ะ อบ สามสิบ นาที ใช้ไฟน้อยกว่าไดร์เป่าผม เฉลี่ยตกวันละไม่ถึง สอง บาทค่ะ
โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าใครที่กำลังลังเลอยู่อย่ารอช้านะคะ รีบเลย ตอนแรกที่เห็นพี่ตี้เข้าไปนั่งก็ว่าสบายแล้ว แต่พอตัวเองเข้าไปนั่ง โอ้โห สบายมาก คือฟินมากจริงๆ คือเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบรุ่นนี้ตัวนี้ และที่แซนชอบที่สุดนะคะ ก็คือการติดตั้งค่ะพี่ตี้ การติดตั้งนี่คือง่ายมากๆ คือมันไม่ต้องประกอบอะไรให้ยุ่งยากเลยพี่ตี้ มันแค่กาง เสียบปลั๊ก แล้วก็ตั้งอุณหภูมิ แล้วก็นั่งเฉยๆ แล้วก็หุ่น firm เลิศไหม
เห็นไหมบอกแล้วว่าเลิศมาก เพราะว่าอะไรตัวนี้คืออบสบายๆเลยนะ ไม่ว่าใครที่มีพื้นที่ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระเบียงเอ่ยนะคะ สระน้ำก็ได้ ตรงกลางบ้านก็ได้นะคะ คือสะดวกสบายแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ
คือมันไม่ได้แค่นั่งเพลินนะคะพี่ตี้ แต่รุ่น The Wisdom เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมที่ดูแลสุขภาพรอบด้านแบบจัดเต็มมาเลยอะ
ใช่แล้วค่ะน้องแซนที่สำคัญตัวนี้นะคะ ไม่ว่าน้องแซนจะนั่งดูทีวีนะคะ เล่นสมาร์ทโฟนดูซีรีส์นะคะ บอกเลยว่าชิลมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ยังมีระบบไฟอินฟราเรดค่ะ ที่ช่วยระบบไหลเวียนในเลือดได้ดีมากๆ คลายปวด คลายเมื่อย คลายกล้ามเนื้อลงลึกถึงกระดูกไขข้อเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ แบรนด์ เอส จี ของเราค่ะ ก็เป็นแบรนด์เดียวในไทยนะคะ ที่มีแสงสีแดงบำบัดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์นะคะ ที่ทั่วโลกนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่าสินค้าของ เอส จี ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก burn นะคะ เผาผลาญไขมันค่ะ และก็บำรุงเกี่ยวกับโพรงเกี่ยวกับผิวนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
โห เรียกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะพี่ตี้ บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยหนูต้องไปเข้าคอร์สนวดเข้าคอร์สลดไขมันต่างๆ คือเสียตังค์เป็นหมื่นน่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละตัวนี้ตัวเดียวจบ The Wisdom เท่านั้นน่ะ
แต่ถ้าวันนี้นะคะลงทุนนะคะ ซื้อตู้ เอส จี ตู้อบตัวนี้ไว้ที่บ้านนะคะ รับรองว่าครบแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีแสงไฟอินฟราเรดนะคะ ที่ช่วยลดการปวดเมื่อยแล้ว ผ่อนคลายด้วยสบายด้วยที่สำคัญประหยัดค่าไฟด้วยค่ะน้องแซน
แซนกับพี่ตี้พูดตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าใครที่ยังไม่มีบอกเลยว่าพลาดมากเสียดายแทนจริงๆค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ นี่เลยค่ะ ทั้งเซ็ตที่น้องแซนอยู่ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ และสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก เดือน ตกเดือนละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง
แล้วรู้ไหมคะว่าอายุการใช้งานเนี่ยนานถึง สิบห้า ปีเลยนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มค่ะ ถ้าใช้ทุกวันก็ตกเฉลี่ยวันละ หกถึงเจ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าใช้ไปยาวๆก็จะคุ้มมากๆเลยจะตกเฉลี่ยวันละไม่เกิน ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่ได้แล้วไหมน้องแซนค่ะ เรียกได้เลยนะคะว่าครบจบจริงๆค่ะ กับเครื่อง เอส จี นะคะ ของรุ่น Wisdom รุ่นนี้ มีเครื่องเครื่องเดียวเนี่ย โอ้โห ใช้กันทั้งบ้านสะดวกสบายค่ะ
หุ่นดีสุขภาพดีผิวสวยขนาดนี้ประหยัดอีกด้วย บอกเลยไม่มีไม่ได้แล้วนะ
และถ้าหากพูดถึงการขนส่งนะคะ อันนี้มั่นใจปลอดภัยได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยค่ะ สินค้านะคะ จากทางตู้ เอส จี ของเราค่ะ ส่งตรงจากทางโกดังเลย โดยมีช่างผู้ชำนาญนะคะ หรือว่าพี่ๆมืออาชีพเนี่ย ส่งตรงให้ถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็แพ็คอย่างแน่นหนาด้วยค่ะ ส่งเร็ว ส่งไว ส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ที่สำคัญมีเก็บปลายทางด้วย คุณมั่นใจแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ
ซึ่งแบรนด์ เอส จี ก็ได้รับความไว้วางใจให้ถูกเชิญไปออกงาน Care Asia สองพันยี่สิบสอง งานนวัตกรรมเพื่อสุขภาพระดับเอเชีย ซึ่งเราก็ขนทีมงานและตู้อบไปให้ทุกคนได้ลองใช้งานกันในงานจริงๆด้วยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในปีล่าสุดเรายังได้รับรางวัลนี่เลยค่ะ Best Product of the Year สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยค่ะ
แล้วนี่คือเหตุผลนะคะที่องค์กรระดับประเทศเลือกใช้ตู้อบ เอส จี ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ห้า ดาว สปา คลินิกทั่วไทยเลยค่ะ เพราะทั้งเรื่องความปลอดภัยค่ะ มาตรฐาน อย. และก็รีวิวจากลูกค้าใช้จริงทั่วประเทศเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสัมผัสของจริงค่ะ เรามีโชว์รูม เอส จี นะคะ เป็นโชว์รูมใหม่ของเราเลยค่ะ อยู่ที่ห้าง เอส พานาดรัชดาชั้น สาม ค่ะ และที่โชว์รูมนะคะ มีให้คุณลูกค้านะคะ ได้ทดลองใช้งานจริงๆค่ะ ไปสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าเบาแค่ไหน เหงื่อออกเยอะแค่ไหน แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ขออนุญาตสรุปเลยละกันค่ะว่าทำไมตู้ เอส จี รุ่น The Wisdom ถึงควรมีทุกบ้านค่ะ
ต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ครบจบที่เดียวเลยค่ะของ เอส จี ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบได้ทุกวันนะคะ ปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญประหยัดไฟมากๆ และแน่นอนใช้งานง่ายปลอดภัยนะคะ เปิดปุ๊บนะคะ กางปั๊บนะคะ เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าอบได้เลยค่ะ สบายๆเลยค่ะน้องแซน
เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่ช่วยเราดูแลในเรื่องของสุขภาพหุ่นแล้วก็ผิวนั่นเองค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ เฉพาะคนที่ดูไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตู้อบอินฟราเรด เอส จี รุ่น The Wisdom ของเราเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าสั่งตอนนี้จะลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
และยังไม่หมดนะคะ ยังสามารถที่จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนค่ะ ผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้ด้วยค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เรายังได้ของแถมสุดพิเศษแบบครบเซตเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ของแถมแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ น้องแซน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ เจลเร่งเบิร์น โลชั่นค่ะ แผ่นรองตู้นะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ หมวกรวมไปถึงที่คาดผมด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สิบ ท่านแรกค่ะ ที่สั่งผ่านไลฟ์นี้เท่านั้นค่ะ
รีบพิมพ์รับโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแชทนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทักกลับไปแจ้งรายละเอียดค่ะ
อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดค่ะ อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ